มันแน่
สิเด็กให้นี่
ใหญ่โพด
บ่วงกับบ่วงเดียวพอได้ญาติเดี๋ยวกินพุ่นนะครับ
แดนผู้ซื้อกับสวยโฟมกับเอา เอาใส่ถุงไว้ แดนไว้ยกสดเลย มักพักเพียงเขาเอิ้นมาพักเพียง พักกะลำบ่
เออ
พักกะลำบ่ได้
ถั่วงอก
อ๋อถั่วงอก พักกะลำ
มันยังบ่พอดีเห็น
พอแล้วส้มนะ นี่บริโจกลงพวก
นี่จะกินแล้วยากจะลองนะ
ต้องเออแม่นแหละเมาวันนี้ต้องกินเปรี้ยว
อืม
บ่จะบ่
ๆแต่ว่ามัน
บ่จะบ่
อ้าปากกอกลูก
ว่าเราเปรี้ยว จะเป็นคือไงบักบวบนี่เพิ่นสิลอง
มันเป็นห่วงมาเลยนะ
เต้าหู้
เต้าหู้
ยังอยากบวบมา
จะบักบวบอยู่ว่าแล้ว เคยกินได้ห่านนี่
ก็เราใช่ยังอยากบวบ
ทำนุ่มๆคือยังบักบวบ
แม่งคิดได้เฮีย
เดียซ้
เดี๋ยวซ้
กินไม่เสียโลกบ่เห็นนัก
เอ้า
ำเห็นมันสุกหรือจมลงน้ำกิน
เออ
นับไปพี่
ำล่างถือว่าล่างอะ
เอ้ยตายแล้ว ความทุกข์ความยากพี่น้องพอไปบ่ได้บ่มีเงินซื้อกินข้าวว่วงก็ว่วงอันเดียวบ่ได้บ่น่ะ
เบิดหมูเบิดเลย
บ่ได้ตักก็
เฮ้ยถั่วงอก
เอ้ยตายตาย คนสี่คนสามคนบ่ได้กินข้าวเหล้าถ้วยเดียวพี่น้องบ่ได้ภรรยาเดี๋ยวสิตีเดี๋ยวบ่ได้ผมก็ตึกดึงนอน
วันนี้น้ำลายเคยลงไหมยาก
เสาบอกกินเลยจะ
ทบน้ำลายจะก็จบแล้วก็ว่าครับ
น้ำลายเฮียไปน้ำเช็ดเทียงอีก
อ้ายตายแล้วดิ แซ่บบ่สู
จวดอย่าเฮ็ดจิบกินมากนะ
กะลำมันเลย
อย่าเฮ็ดว่าเธอนี่
โห ตายแล้ว
มีบาดบางเหียนหมู
ไปลายซะไหมกะ
สิดูดคือหุ้งเลยนะ คือหุ้งจังไง
คือคุ้ง
หมูย่างเด็กกินห้
คือหมูย่างเดี๋ยวกินน้ำกูว่า
ชดก่อน
เอาแล้วสดติซะนะ
เอาก่อนบาดนี้ก่อน
บาดนี้กัน
โอ้ย
โอ้ยเด่นหนึ่งสัมปยะ
ชดบวงกับเจือเห็นว่า
เฮียนนั้นกวดลงกินน้ำตัวสิเมื่อ
เก็บให้ที่
เอามาถุงดำนะ
ห้ามันถ่ายลงอย่างนี้โอ้ยเนาะ เลีย
น้ำเฮียเฮียเฮีย
ออกมัน
ตายแล้วเอ้ย
มาตอนนี้บ่
หมดทุนี้แล้ว
มาตอนนี้บ่มาตอนนี้บ่จะลงไปที่ไหน
ถามเมื่อผมกันเป็นยัง
โอ้
เมื่อชดอยู่ห้องกันมั้ง
ยังอู้ ทิ้งเมื่อปั้นผ้าปั้นเท
ตีหนึ่งแล้วนี่
ตีหนึ่งมันตี